R32
เฮ้ย ทำไมยังไม่ออกอีก คือพูดดี ๆ ไม่ชอบใช่ปะ ก็บอกว่าประเทศจะรีแล้วรอเหี้ยอะไรอีก รีบออกเลยนะ
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันใน FiveM อย่างเช่นเคย ก็วันนี้ก็อยู่กันใน Slowcha City นะฮะ ผมก็เข้าประเทศวันแรกเลย เพิ่งแต่งตัวเสร็จนะฮะ กว่าจะเข้าประเทศได้ ก็ปิงอยู่ที่ 300 นะ เข้าออกไป 2 รอบนะฮะ การจะเล่น FiveM กับผมคนนี้ก็จะลำบากหน่อยนะ แต่ก็จะพยายามอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ ก็ลองเข้ามาเมืองนี้ดูนะ พอดีมีน้องแนะนำบอกว่าสอบ whitelist ไม่ยากนะ กรอกชื่อกรอกอะไรก็เข้าได้แล้วนะ ขอให้เป็น Facebook OC จริงนะ ก็แอดมินก็จะ add whitelist ให้เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะว่าเมืองนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาทัวร์เนี่ย ผมก็ชื่อว่าลาฟาเอลตอสนะฮะ นี่ เป็นวัยรุ่นเมกา รุ่นเมกา นี่โยโย่แรปเปอร์ What's up เข้ามาก็จะแต่งตัวแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย แต่ว่าผมเดินออกมานิดนึง เสียงน้ำตกมันดังนะ นายกขนมปังเป้งยินดีต้อนรับไปกาลาดนะ กดใช้รถถนนเดี๋ยวทับหัว อ๋อ เดี๋ยวไปกาลาดเลยฮะ สโลชาโฮกาลาดฮะ อ้าว แล้วค้างเลย อ๋อ ตกละ เนี่ย Welcome to Slowcha โอ้โห มีคนหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้มีคนออนอยู่ที่ 48 คนนะ ตำรวจหมอศูนย์ เป็นประชาชนสุดน่ารักนะ เนี่ย สโลชา โห กาลาดค่อนข้างสวยนะ นี่ โคตรเท่ โคตรตึง กาลาดสีชมพูนะ น่ารัก เข้ามาก็แจกเงิน 5,000 บัตรประชาชนของขวัญ รถทำงานด้วย เดี๋ยวใช้นะว่าเราจะได้อะไรบ้างของขวัญผู้เล่นใหม่ อะไร ได้บัตรคุ้มครอง 7 วัน สวัสดิการผู้เล่นใหม่ เครื่องมือซ่อมอาหาร สกินสัญญกรรมก็มีให้นะฮะ กระชารถถาวรนะ ดูสิ ได้รถอะไรวะ เน็ตผมไม่โหลดนะ โน ผมไม่รู้ผมได้รถอะไร เน็ตผมอาจจะไม่โหลดนะฮะ รถเริ่มต้น เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน มันเป็นรถอะไรผมไม่แน่ใจ ก็รถทำงานเครื่องมือซ่อมนะ มีเงิน 5,000 นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณได้ยินผมปะ
สวัสดีครับ ได้ยินครับ
แต่คุณ มีตังค์ไหมอะ
โอ้โหไม่มีเลยเห็นผมแต่งตัวดีผมก็ไม่มีตังค์นะ
อ่า
ใช่ครับ
ผมจะไปหาผู้หญิงขอตังค์เขาอยู่เนี่ยไปไหม
อืมที่ไหนอะ
พอจะมีอาหารขาย
ไม่รู้ไงเจอก็ขอเลยไงใครก็ได้อะ
ตอน อาหารขายแพงอะตอนนี้
ไม่ผมเพิ่งเข้าเมืองมาผมไปสักมาหมดเลยตังค์ตอนนี้ไม่มีตังค์
เนี่ย ไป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  เอาทะลุได้เลยเหรอ ขึ้นรถเรามาเลยนะ หาสาวหาสาว
เมืองมันจะรีแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บรถก่อนเดี๋ยวผมเก็บรถก่อน
ในรถคุณอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เต่าเนี่ย
<laughs> ขับเป็นวะเนี่ย เมืองลีนานปะ
เสียง ไม่รู้ครับผมเพิ่งเข้าเมืองมาวันแรกเลยแหละแต่งตัวมาแล้วก็ มาถึงก็ไปร้านสักเลย
อ๋อ
ก็
<laughs>
สักหมดเลยมันแพงมากเลย
ก็ใช่อะ
มันให้มา 10,000อ่ะ มันรายละ2,500 2,600อ่ะ
อืมมีตำรวจคนนึงว่ะ
หมดเลยหมดเลยอ่ะ ยังสักไม่เสร็จเลยเนี่ย
โอเคโอเค
อุ้ย ตำรวจไม่มีนะตำรวจมันมีคนเดียวในเมืองอ่ะผมเห็นด้วย
อืม นายชื่ออะไรอะ
อ๋อชื่อเสือครับ
เสือ
ครับเสือฟ้าเสือฟ้าชื่อเสือฟ้า
เสือฟ้า เพื่อนเสือโคร่งปะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องทำงานปะเนี่ยเฮ้ยนายไปเซเว่นกันดีกว่า
เซเว่นอ๋อ
มันเปิด24 ชั่วโมงเซิร์ฟไม่รีหรอกมั้ง
ไอไอเนี่ยก็ มันไปรับของได้ไหมแบบเข้าเมืองมามันต้องมารับของตรงไหนอะผมยังไม่ได้ไปรับเลยหรือว่ามันให้มาแค่ในตัวแค่นั้น
มันต้องไปรับไอ้ตรงที่แต่งตัวเห็นปะ
ตรงไหนอ่ะ
ก่อนแต่งตัวมันน่าจะมีนะผมก็เพิ่งเข้าเนี่ย
เออ แล้วผมไม่ได้กดรับอ่ะ โอ้แล้วจำไม่ได้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ผมเพิ่งเข้าวันแรก
ตรงไหนนะ
ผมก็เพิ่งเข้าวันแรกเหมือนกัน
อ๋อเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
อันนี้เขารีเซิร์ฟนานปะ
ไม่รู้ผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน
อืม
เพิ่งเข้ามาเลย
แล้วเราต้องออกแล้วหรือเปล่าเนาะ
ใช่ตอนอีก10 นาทีอ่ะ
โอเค เอารถไปนี่แหละ <laughs> ผมไปละ
เอาไปแล้วอ่ะ
นายจะไปไหน
ผมว่าจะไปหาตังค์หาของ
เซิร์ฟเวอร์จะรีในอีก10 นาที ถ้าไม่ออกก่อนเวลาของหายเขาไม่รับผิดชอบนะครับ
อีก 10นาที
ไม่มีของให้หา
<laughs> ไม่มีของให้หายหรอก ไปไหนเอารถกูไป <laughs> ไปแล้ว ขอซัดหน้าไอ้นี่สักที ทำค้างเมื่อวานนะฮะ แค่นี้ก็จะเป็นกาลาดนะ ก็ตกแต่งค่อนข้างสวยนะ โอ้ กาลาดและบัลเริ่มเลยฮะ ไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่า นี่เป็นกาลาด โอ้ กาลาดค่อนข้างตกแต่งสวยงามนะ นี่ก็จะเป็นตู้แฟชั่นหายาก เครื่องจำหน่ายลอตเตอรี่ โอ้โห ราคา 1,000 วันถัดไป โอ้โห ถูกหวยได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า ประเทศก็ค่อนข้างตกแต่งมาสวยนะ ก็ลงกระลาด ถือว่าใช้ได้ฮะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะบาร์บีคิว โอ้ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกรถแล้วกัน มันมีอะไรขายบ้าง นี่ถึงร้านขายรถละ 6 นาทีอะ ไปดูว่าจะมี Lamborghini ไหม นี่รุ่น Lamborghini แน่เลย โอ้นี่ก็เป็นรถ มอเตอร์ไซค์นะฮะ ดูกระตุงดูคตินะฮะ ใส่ก็ รถปงรถป๊อปนะฮะ ช็อปปงช็อปเปอร์ฮะ ก็จะเป็นรถพวกอเมริกันนะฮะ คลาสสิก ก็ 30,000 กว่านะฮะ ยังไม่ได้ไปดูระบบงานนะ ว่ามีงานอะไรบ้าง รถเข้าใหม่ นี่ 1.8 ล้านเลยนะฮะ 2 ล้านนะ รุ่นนี้ ฟาร์มตาเหลือก โห รถสปอร์ตก็ค่อนข้างแพงนะ นี่รถทำงานนะ จักรยาน 1,000 กว่าบาท มีเงิน 5,000 นะ คงซื้ออะไรไม่ได้ รถก็จะประมาณนี้ ซีดาน 22,000 นี่รถสปอร์ต สปอร์ตก็ยังไม่เยอะนะ ทำงาน
เซิร์ฟเวอร์จะรีในอีก5 นาที เขาบอกเธอตั้งแต่15 นาทีแล้ว ทำไมไม่ยอมออก ดื้อเหรอ
และรถก็จะมีประมาณนั้นนะ อเมริกัน ก็ผมคงต้องออกแล้วแหละฮะเพราะว่าเซิร์ฟเจลีเนี่ย ก็ยังไม่ได้ดูระบบ งานเท่าไหร่นะ ก็จะพาดู ระบบงานนะ ว่ามีอะไรบ้าง ว่าผมจะปักหลักประเทศนี้ดีไหมหรือยังไง ประเทศค่อนข้างโอเคนะ ตลาดสวยงามนะ โอ้ยมี GTR ด้วย R32
เฮ้ยทำไมยังไม่ออกอีกคือพูดดีๆไม่ชอบใช่ปะก็บอกว่าประเทศจะรีแล้วรอเหี้ยอะไรอีกรีบออกเลยนะ
มาดิ ไปก็ได้ ไปแล้ว ไม่อยู่หรอก โดนต่อยฮะ น่าจะโดนไล่ให้ออกจากประเทศ ผมออกตรงนี้แล้วกันนะ ชิบหายเอ้ย โดนตีฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาแล้วก็จะพาไปดูระบบงานนะฮะ ในประเทศนี้นะ ก็
เฮ้ยทำไมยังไม่ออกอีกคือพูดดีๆไม่ชอบใช่ปะก็บอกว่าประเทศจะดีแล้วรอเหี้ยอะไรอีกรีบออกเลยนะ
ขออนุญาตออก ออกแล้วออกแล้ว ไปแล้วเนี่ย ไปแล้ว
Como se llama?